สวัสดีค่ะจิ๋วอีซูซุสวรรคโลกนะคะ วันนี้จิ๋วจะมา พาลูกค้ามาพบกับเจ้า Cab 4 1.9S ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ที่จอดอยู่จะเป็น Cab 4 1.9S สีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 693,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะมี 2 สีนะคะ จะมีสีขาว สีขาวราคา 686,000 บาทนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็จะเป็นดาวเริ่มต้น 5,600 บาท ส่งเดือนละ 10,044 บาทนะคะ เดี๋ยวจิ๋วจะพามาชมเจ้า Cab 4ตัวนี้นะคะ เริ่มต้นก็จะเป็นไฟนะคะ ไฟเป็นไฟไฮโดรเจนนะคะ ถัดมาด้านล่างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยว ก็จะมาพร้อมกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นสีเทานะคะ มาพร้อมกับโลโก้อีซูซุของเรานะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ภายในของเรานะคะ จะดูกว้างมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ นะคะจะเป็น 6 เกียร์นะคะ 6 เกียร์แล้วก็พร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ เครื่องเล่นตัวนี้จะเป็น 2 ดินนะคะ CD เสียบ USB ได้นะคะ ฟังเพลงได้นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ครอบครัวใหญ่หรือว่าวัยรุ่นนะคะ ที่เอาไปแต่งซิ่งก็ได้นะคะ จะเป็นรถอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ เบาะสามารถพับได้นะคะ เก็บได้นะคะ เนี่ยค่ะ พับลงได้นะคะ ส่วนล้อนะคะ ล้อของเราจะเป็นล้อกระทะนะคะ ขอบ 15 นะคะ เป็นล้อกระทะขอบ 15 นะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะคะชมด้านหลัง นี่นะคะ กระบะกว้างขวางนะคะ สามารถขนของได้ด้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะ มาพร้อมที่เปิดมือเปิดสีดำนะคะ สีดำทั้ง4ด้านเลยนะคะ ค่ะสำหรับ Cab4 1.9S นี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.9 นะคะ แรงม้า 150 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะแล้วก็มาดูระบบความปลอดภัยนะคะ มาพร้อมระบบความปลอดภัยตัวนี้นะคะ จะมีในตั้งแต่รุ่น 1.9S ทุกรุ่นเลยนะคะ จะมีให้พร้อมนะคะ สำหรับคนที่กังวลว่า 1.9 จะพอไหมนะคะ รับรองได้เลยว่าแรงบิดนะคะ แรงม้าเหลือๆเลยค่ะสำหรับการใช้งานนะคะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Cab4 1.9S ตัวนี้นะคะ จิ๋วขอฝากโปรโมชั่นหน่อยนะคะ โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ จ่ายวันรับรถนะคะ 5,600 บาท ส่งเดือนละ 10,046 บาทนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ที่เพจอีซูซุสวรรคโลก by เซลจิ๋วก็ได้นะคะ หรือว่าโทร 0933271716 นะคะเซลจิ๋วนะคะ โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ฝากโชว์รูมสวรรคโลกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ